บ้าน5 ทุ่มทุกวันลดาทำงานที่โรงพยาบาล10 ปี ปกติจะมีวันหยุดให้อย่างน้อยวันอาทิตย์ แต่ลดาเป็นคนเดียวที่ทำงาน 365 วันโดยที่ไม่มีวันหยุดเลยลดาเป็นคนชอบทำงานแล้วก็ขยันตั้งใจกับชีวิตมาก เพราะเรามีความเชื่อว่า ถ้าเราตั้งใจเรียน เรียนเก่งปุ๊บเรียนจบมาทำงานดีๆ แล้วสุดท้ายเราจะรวยจริงไหมคะ ซึ่งรวยไหม ไม่รวย เอาจริงๆ รายได้จากการทำงานของลดาตกต่อเดือนนะในโรงพยาบาล 70,000 70,000 ในงานประจำอยู่ในหาดใหญ่อยู่ได้สบายๆเลยไหมคะ อยู่ได้สบายๆเลยค่ะลดาเปิดร้านขายยาทั้งหมด3 สาขารวมรายได้ทุกช่องทางอยู่ที่ประมาณ 200,000 กว่าบาทต่อเดือนชีวิตลดาดูสุขสบายดูเรียบง่ายดูโอเคไหมคะ แต่ผลลัพธ์จากการทำงานหนักมา10 ปีโดยที่เราชะล่าใจว่าอายุเราอะยังแค่20 กว่าๆแล้วเราก็ใช้ร่างกายหนักมากไม่เคยได้ดูแลร่างกายเพราะออกมา5 ทุ่มเราไม่เคยได้ออกกำลังกายอยู่แล้วไม่เคยได้กินอาหารดีนึกออกไหมคะสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตนี่คือผลลัพธ์ตลอด10 ปี เมื่อวันที่1 มกรานะคะย้อนไปเมื่อ10 ปีที่ผ่านมาวันเกิดและได้เกิดวันที่1นะคะใครจะมา happy birthday ได้นะคะ <laughs> นะคะ โรงพยาบาลมีให้ตรวจสุขภาพฟรีประจำปีนะคะสิ่งที่เจอจากที่ปกติเราไม่เคยมีโรคเลย1 ปีเปรี้ยงเดียวเจอเนื้องอกนะคะที่ต่อมไทรอยด์ด้านซ้าย3 ก้อนด้านขวา2 ก้อน ฮอร์โมนไทรอยด์สูง เจอ LDL นะคะคอเลสเตอรอลในเลือดสูง 395 มีใครให้สูงกว่าระดาบ้างคะ <laughs> นะคะเจอช็อกโกแลตซีสต์นะคะแล้วก็มีเนื้องอกในมดลูกชนิดไมโอมาทั้งหมด 11 จุด ร้ายแรงสุดคือเจอมะเร็งเต้านมระยะที่1 โกหกไหมนี่คือผลเลือดของระดา หมอเขียนเลยนะ เรารู้ไหมว่าเนี่ยหมอเขียนนะคะต่อมไทรอยด์โตนะคะแล้วก็เป็นหอบด้วย กินยา7 ตัว รักษาหอบนะคะแล้วก็ไขมันในเลือดสูง สิ่งเดียวเลยเรารักษาคนไข้มา10 ปี พอวันที่ตัวเองต้องกินยา เป็นยังไงคะ บอกหมอว่าคนไข้ขอไม่รับยา <laughs> ไม่กินให้คนอื่นกินเสร็จฉันไม่กินเพราะอะไรคะ กลัว นะคะ ก็บอกหมอว่าขอไม่กินยาขอดูแลตัวเองก่อนนะคะหมอบอกให้โอกาส6 เดือนเพราะเซลล์มะเร็งถ้าเกิดสมมติว่า6 เดือนคุณรักษาไม่ได้ ให้เคโมไม่ทัน ก็ไประยะลุกลามลดาบอกว่าลดาขอไม่รับยาใดๆเลยขอกลับมาดูแลสุขภาพใช้วิธีการต่างๆนานาในการดูแลสุขภาพหมอบอกว่าน้ำหนักตัวคุณเนี่ยเยอะเกินไปน้ำหนักเกือบ70ตอนนั้นคุณนึกถึงสภาพระดาน้ำหนัก70ณปัจจุบันน้ำหนัก48นะคะ อ้วนมากหมอบอกว่าคุณจะต้องลดไขมันลงมานะคะเราก็พยายามหาทุกวิธีนะคะแล้วตอนนั้นเนี่ย ตอนที่ตรวจเจอเซลล์มะเร็งมันเป็นตัวเซลล์มะเร็งที่อยู่ในตัวท่อ น้ำนมของเรานะคะเนาะตอนที่ตรวจเจอนะคะสิ่งเดียวเลยที่ระดาคิดนะคะก็คือแม่พูดกับระดาคำหนึ่งว่า หาเงินใช้ระวังจะไม่ได้ใช้ คือแม่พูดด้วยความรู้สึกเจ็บปวดอะค่ะคือมีความรู้สึกว่าตอนอยู่ในอ้อมอกแม่ไม่เคยเป็นอะไรสักอย่างแต่พอออกมาจากอ้อมอกแม่เป็นไงคะเป็นทุกโรคเลยใช่ไหมคะแล้วแม่ก็รู้สึกว่าขอซื้อชีวิตลูกคนหนึ่งคืนได้ไหม แต่ถามว่าวันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราลาออกจากงานเราปิดร้านขายยา เรามีเวลาดูแลสุขภาพแล้วเรามีเงินไหมคะ ไม่มี แต่เราก็เลยมีความรู้สึกว่าฉันต้องหาเครื่องมือใหม่ ไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบงานประจำระดารักในงานประจำและวิชาชีพของระดามากถ้าเห็นระดาคือระดามีความตั้งใจไหมโคตรตั้งใจเลยอะนะคะแต่เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่ชอบแต่มันไม่ได้ให้ชีวิตที่ใช่ เราก็เลยรู้สึกว่าเราจะต้องหาเครื่องมือใหม่ที่มันทำยังไงวะที่สามารถทำให้ชีวิตมีเวลา เงินแล้วก็สุขภาพ3อย่างที่มาพร้อมกันซึ่งเขาบอกว่าอาชีพบนโลกใบนี้มันไม่มีทางที่จะมีเงินเวลาสุขภาพมาพร้อมกันในเวลาเดียวเราว่าจริงไหมคะแล้วเราก็โหยหาว่าอายุ60ปีเราตั้งใจทำงานไปแล้วสามารถที่จะเกษียณได้ แล้วว่าคนอายุ60ปีในยุคปัจจุบันมีคนเกษียณได้ไหมคะ น้อยมากคนอายุ60ปี ออกจากงานไปสุดท้ายก็ต้องไปหางานทำอยู่ดีเงินเก็บก็แทบไม่มีหนี้สินก็เยอะเราก็เลยรู้สึกว่านั่นไม่ใช่ภาพจิ๊กซอว์ในหน้ากล่องที่เราอยากได้คุณรู้ไหมระดาโชคดี ที่มีน้องคนหนึ่งมาแนะนำโปรแกรมรีบอนให้กับระดา วันนั้นน้ำหนัก68นะคะมีโรคเยอะมากนะคะระดามีโอกาสได้เข้ามาฟังที่นี่เหมือนกับทุกๆคนในวันนี้เลยนะคะแล้วระดาก็ตัดสินใจซื้อชีวิตตัวเองด้วยรีบอน3เดือน ระดาตั้งใจในการกินเพราะระดามีความรู้สึกว่าเราต้องการซื้อชีวิตเราคืนแต่วันนั้นความโชคดีของระดาคือระดาไม่ได้กินผลิตภัณฑ์อย่างเดียวระดาตั้งใจฟังในเรื่องของธุรกิจนะคะแล้วเริ่มต้นในการทำธุรกิจตั้งแต่วันแรกที่กินรีบอนเลยนะคะซึ่งนะคะระดาก็ ถามนะคะว่าถ้าวันนี้ระดาอยากมีสุขภาพที่ดีพร้อมกับรายได้ด้วยแล้วสามารถที่จะมีเวลาในอนาคตระดาต้องทำยังไงนะคะคนที่แนะนำระดามาบอกว่าให้ทำ2ข้อ1คือตั้งใจใช้สินค้าทุกวันให้เป็นผลลัพธ์อย่าหลุดเลย อันที่2ก็คือคุณไม่ได้มีความรู้ในอาชีพนี้เพราะฉะนั้นให้คุณจัดเวลาเนี่ยเข้ามาเรียนนะคะขอแค่สัปดาห์ละ1วันคือวันพฤหัสช่วง 6:30 นจนถึง 3 ทุ่มครึ่งสัปดาห์ละแค่1วัน ให้เราดูนะคะติดต่อกันอย่างน้อย6เดือนถ้าผลลัพธ์ไม่คุ้มกับสิ่งที่เราแลกให้เลิกได้เลย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าวันนี้6เดือนที่เราแลกอะค่ะมันสามารถเปลี่ยนชีวิตให้มีรายได้ 3-6 หมื่นบาทเพิ่มเข้ามาแล้วซื้อเวลาในชีวิตได้ระดาคิดอย่างเดียวเลยว่า6เดือนแม่งไม่ได้เลิกกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมก็ยังทันวันนั้นตัดสินใจใช้รีบอนผลลัพธ์ลดลงมา20กิโลใน3เดือนปรบมือได้ค่ะ นะคะณปัจจุบันน้ำหนักก็ยัง48อยู่นะคะโพสต์นะคะ Facebook ตั้งแต่วันแรกเลยคนอื่นใช้ Facebook ในการจ่ายเงินแต่ระดาใช้ Facebook ในการหาเงินนะคะแล้วก็ที่นี่มีสอนทุกอย่างสิ่งที่ระดาเปิดใจคือเมื่อกี้ที่พี่จูบอกค่ะ ปกติระดาเป็นคนไม่ชอบขายของ นะคะแต่ระดาชอบเรื่องโปรเจกต์ไขมันแลกเงินเรื่องของตลาดดึงดูดเพราะระดามีความรู้สึกว่าวันนี้พอระดาเปลี่ยนเสื้อจากไซส์ XL มาเป็นไซส์ S ตอนที่เริ่มเปลี่ยนแค่7วันแรกอะเอวหายไป2นิ้วโพสต์ Facebook ปั้ง inbox แตกเลยนะคะก็มีคนถามแบบเยอะมากๆนะคะจนเราเนี่ยเริ่มมีรายได้เข้ามานะคะจนปัจจุบันเราสะสมเครือข่ายผู้บริโภคนะคะนะคะแล้วก็สามารถที่จะเกิดรายได้แล้วที่สำคัญค่ะผลิตภัณฑ์ของ LEGACY ไม่ได้มีเฉพาะผลิตภัณฑ์อาหารเสริม แต่เรามีผลิตภัณฑ์ที่ครบวงจรที่นะคะดึงดูดคนจากข้างนอกเนี่ยมาหาเราโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเดินไปหาคนอื่นด้วยซ้ำอ่ะนะคะแล้วดาให้ดูนะผลิตภัณฑ์พวกนี้อะค่ะ ขอโทษค่ะ ย้อนกลับ อ่ะผลิตภัณฑ์พวกนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นมือถือ Samsung Huawei iPhone นะคะเสื้อผ้ากีฬาคนอื่นไม่ซื้อที่ LEGACY เขาก็ซื้อที่อื่นอยู่ดีไหมคะ แต่คุณรู้ไหมว่าคุณซื้อโทรศัพท์มือถือซื้อนาฬิกาซื้อ Samsung Huawei ซื้อเล จากที่นี่คุณได้ราคาถูกกว่า แล้วที่สำคัญคุณมีเงินคืนด้วยค่ะ นะคะเราว่าปกติเพื่อนเราก็ซื้อที่อื่นอยู่แล้วไหมคะ แล้วเราว่าถ้าเกิดเพื่อนเรารู้ว่าที่นี่ถูกกว่าเพื่อนเราชอบไหมคะ นะคะเรามีฟิตเนสของตัวเองนะคะโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวปกติถ้าเกิดเขาไม่เข้าฟิตเนสที่นี่เพื่อนเราอยากออกกำลังกายก็เข้าฟิตเนสที่อื่นอยู่แล้วไหมคะแล้ววันนี้นะคะเดี๋ยวนี้มีโปรโมชั่น300กว่าบาทต่อเดือนด้วยค่ะ ปกติฟิตเนสข้างนอกนะคะ900ถึง 1,200 up นะคะเพื่อนเรามาเข้าฟิตเนสที่นี่ในราคาถูกแค่ประมาณ300กว่าบาท เห็นไหมคะแล้วนะคะตัวเราเองก็จะได้ค่าการตลาดด้วยนะคะจากการที่เราเป็นผู้แนะนำดีไหมคะ นะคะเรานะคะมีร้านกาแฟเป็นของตัวเองที่กำลังจะเปิดด้านหลังนะคะปกติเรากินกาแฟที่อื่นแก้วหนึ่งประมาณเท่าไหร่คะ70-80 บาทจริงไหมคะซึ่งได้น้ำตาลไขมันได้เบาหวานกลับมานะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะเรามีร้านกาแฟสุขภาพนะคะกินกาแฟที่นี่นะคะแก้วละประมาณ60 บาทแล้วก็สามารถมีรายได้ได้ด้วยแล้วว่าดีไหมคะ ทั้งหมดนี้ให้คุณเป็นเจ้าของ <laughs> ในราคาเพียง500 บาทเท่านั้น ทั้งหมดนี้นะคะที่ระดารู้สึกว่าธุรกิจ LEGACY เป็นไปได้โคตรๆเลยคืออะไรรู้ไหมคะ เริ่มต้นการทำธุรกิจด้วยเงิน500 บาทจบ นะคะคุณสมัครสมาชิกวันนี้500 บาทคุณนะคะเป็น partner กับบริษัท LEGACY เป็นเจ้าของฟิตเนสเป็นเจ้าของร้านกาแฟเป็นเจ้าของร้านเสื้อผ้ากีฬาทั้งหมดที่เดี๋ยวคุณจะได้เดินดูใน shop โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวอาหารคลีนทั้งหมดที่คุณกินวันนี้ LEGACY เป็นคนลงทุนให้ทั้งหมดวันนี้ต่อให้ขายไม่ได้100 กล่องทิ้งคุณไม่ต้องเสียแม้แต่บาทเดียวแต่ถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้คุณทำอาหารคลีนขายเอง100 กล่องขายไม่ได้เกิดอะไรขึ้นคะ จริงใช่ไหมคะร้องไห้กันเลยทีเดียวนะคะพยาลดาเลยมีความรู้สึกว่าธุรกิจ LEGACY มันเป็นธุรกิจที่มีความเสี่ยงต่ำสุดๆโดยที่เราอะค่ะวันนี้แค่ลงทุนกับสุขภาพของตัวเราเองที่เหมาะสมว่าเราต้องการอะไรนะคะเนาะเราก็จะสามารถรับรายได้นะคะโดยที่เราอะไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องของค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและขออนุญาตข้ามเรื่องของแผนนะคะแต่ถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าวันนี้พี่อาจจะยังไม่ได้อยากทำธุรกิจนะคะนะคะเราก็จะสามารถนะคะเป็นสมาชิก VIP โดยที่สมัครไม่มีค่าใช้จ่าย คือ0 บาท นะคะวันนี้พี่แค่อยากที่จะใช้น้ำมันรำข้าวอยากที่จะใช้ไบรัสอยากใช้นิวติโปดูแลร่างกายนะคุณสามารถสมัครเป็นสมาชิก VIP สอบถามผู้แนะนำคุณมานะคะเนาะแล้วก็คุณก็จะได้ซื้อสินค้าในราคาสมาชิกเลยแต่ถ้าคุณไม่สมัครเลยราคาข้างกล่องเท่านั้นเพราะบริษัท LEGACY มีการควบคุมเรื่องของราคาถ้าวันนี้คุณไม่ได้เป็นสมาชิก LEGACY แล้วมีคนขายราคาสมาชิกให้กับคุณเขาจะโดนตัดรหัสตลอดทั้งชีวิตไม่สามารถทำธุรกิจ LEGACY ได้อีกต่อไปแล้วโอเคไหมคะอ่ะนะคะต่อเลยนะคะ ผลลัพธ์ของระดาในช่วงเดือนแรกเอาจริงๆระดาไม่ได้มีรายได้เยอะนะคะ นะคะก็เข้ามาเดือนแรกนะคะเข้า2รอบนะคะก็ประมาณ 1,600 กว่าบาทแต่นะคะในปัจจุบันนะคะรายได้รวมนะคะ1เดือนอยู่ที่ประมาณ 364,337 บาทค่ะ นะคะปรบมือได้นะคะ ไม่ได้โม้เรื่องเงิน แต่โม้เรื่องความพยายาม สิ่งที่ได้มาทั้งหมดนะคะไม่ได้บอกว่าอยู่ง่ายๆอยู่ดีๆแล้วมันจะได้แต่มันคือการที่เราใช้สินค้าเข้ามาเรียนเป็นผลลัพธ์มีความรู้แล้วเราส่งต่อสุขภาพที่ดีให้กับผู้คนนะคะจนเรามีเครือข่ายผู้บริโภคที่มากเพียงพอนอกจากมีรายได้แล้วนะคะเราก็สามารถปลดอิสรภาพนะคะเพราะรายได้รวมเนี่ยมากกว่างานประจำกับธุรกิจส่วนตัวแล้วปลดละวางทุกอย่างนะคะซื้อชีวิต24ชั่วโมงคืนให้กับตัวเองนะคะ รายได้รวมในธุรกิจณปัจจุบันมากกว่า10ล้านบาทเรียบร้อยแล้วนะคะนะคะ เรานะคะสร้างทรัพย์สินนะคะโดยซื้อนะคะที่ดินนะคะนะคะสวยมากนะคะแต่ <laughs> ไม่อยากจะเซตนะคะแล้วก็ซื้อคอนโดให้ปล่อยเช่าที่เชียงใหม่นะคะนะคะแล้วก็มีบ้านหลังแรกนะคะ12ล้านบาทนะคะ ผ่อนนะคะ <laughs> นะคะสิ่งที่เรากำลังจะบอกคืออะไรคะ คนจะบอกว่าธุรกิจเครือข่ายเป็นอาชีพที่ไม่มั่นคง บ้านหลังนี้ระดาซื้อตอนช่วงโควิด ด้วยเงิน Legacy ล้วนๆระดาไม่ทำอาชีพอื่นเลยนอกจาก Legacy คุณคิดว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาการปล่อยกู้ยากหรือง่ายคะ เพราะ Legacy ให้รายได้ที่เสถียรกับระดามากๆเกินกว่า5ปี ขออนุมัติไปนะคะตอนต้นเดือนนะคะไม่เกิน10วันธนาคารอนุมัติ12ล้านเรียบร้อยปรบมือให้กับ Legacy หน่อยค่ะ นะคะ แลกทริปท่องเที่ยวนะคะไม่ต้องนับนะคะ30กว่าประเทศทั่วโลกในระยะเวลา9ปีนะคะเที่ยวจนเบื่อกันเลยทีเดียวนะคะ นะคะ แล้วก็ <laughs> นะคะคุณรู้ไหมว่าวันนี้ฟังมาทั้งหมดนะคะ Legacy จะยากมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่มีใครมาสอนเรา ถ้ามันไม่มีโรงเรียนมาสอนเราเราอยู่ดีๆเดินเข้ามาสมัครกินใช้สินค้าเราจะมีรายได้หลักแสนเป็นไปไม่ได้นะคะแต่ความง่ายของธุรกิจ Legacy คือมันมีระบบและมีโรงเรียนในการสอนเหมือนกับแฟรนไชส์เซเว่นนะคะเหมือนกับเวลาที่เราเข้าไปเรียนมหาลัยเราไม่มีความรู้เลยค่ะที่นี่จะสอนเราพอสอนเราปุ๊บนะคะเราเริ่มเป็นผลลัพธ์ของการใช้สินค้ามีความรู้ค่ะเราก็จะสามารถทำธุรกิจแบบเป็นมืออาชีพได้นะคะวันนี้นะคะให้คุณเริ่มต้นง่ายๆจากการทำ Legacy แค่5ข้ออันดับแรกออกจากห้องนี้ไปนะคะคุณนะคะสมัครสมาชิกนะคะ Legacy 500 บาทนะคะเป็น Business Member นะคะเริ่มต้นทำธุรกิจ วันนี้นะคะ ผู้แนะนำคุณมาจะส่งลิงก์หนึ่งนะคะให้กับคุณดูภาพรวมของธุรกิจ Legacy นะคะพวกแผนธุรกิจการจ่ายรายได้ว่ามีความยุติธรรมไหมอันที่2นะคะให้คุณตั้งใจในการใช้สินค้าที่เหมาะสมกับคุณที่ฟังระดามาทั้งหมดคุณมีปัญหาอะไรใช้สิ่งนั้นเลยนะคะแล้วแต่เราเลยนะคะเนาะอ่ะนะคะตั้งใจใช้สินค้าอันที่3ค่ะสิ่งที่ระดาอยากให้เราอะลองเปิดใจคือวันพฤหัสนี้นะคะที่นี่ห้องนี้เลยนะคะเราจะมีเรียนและเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะคะให้เราสามารถทำเริ่มต้นธุรกิจมีความรู้เรื่องของสินค้านะคะแล้วก็การเริ่มต้นธุรกิจที่ถูกต้องนะคะถ้าเกิดมีคนมาทักถามเราจะต้องตอบว่าแบบไหน นะคะอ่ะนะคะแล้วก็โค้ชของคุณนะคะจะช่วยสอนนะคะการทำธุรกิจให้กับเรานะคะติดอาวุธทำข้อ 1 ถึงข้อ 4 คุณจะกลายเป็น the star โอเคไหมคะแล้วหลังจากนั้นนะคะอ่ะเมื่อคุณมีความรู้มีผลลัพธ์นะคะคุณก็จะสามารถนะคะมีคนที่ตามคุณเข้ามาแล้วให้เขาทำ1 2 3 4 แบบคุณจบแล้วระบบเรานะคะง่ายๆซึ่งเดี๋ยวพอจบวันนี้ไปค่ะโค้ชที่ชวนเรามาจะนัดเรานะคะลดาขอให้เรารับนัดไม่ว่านะคะจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะเรื่องของการใช้สินค้าหรือเรื่องของธุรกิจลดายังไม่อยากให้ทุกคนปฏิเสธถึงแม้วันนี้เราอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจที่ทำธุรกิจเราอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะใช้สินค้าแต่ลดาอยากให้เราเปิดโอกาสในการที่จะฟังข้อมูลนะคะจากโค้ชของเราก่อนนะคะ อ่ะนะคะซึ่งเดี๋ยววันพฤหัสเราเจอกันนะคะสุดท้ายแล้วนะคะสิ่งที่เราอยากจะฝากกับเราคืออย่าเพิ่งปฏิเสธสิ่งที่เรายังไม่รู้จักดีพอเพราะมันอาจเป็นสิ่งที่เราเฝ้ารอมาทั้งชีวิตสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอคืนไมค์ให้กับ MC ค่ะ